กรี๊ดสิครับ กรี๊ดสิครับกรี๊ดนะกรี๊ดนะกรี๊ดเลย ไม่ต้องกั้นเอาไว้ กรี๊ดนะกรี๊ดเลย กรี๊ดสิครับ ท่านผู้ชม กรี๊ดสิครับ กรี๊ดสิครับกรี๊ดนะกรี๊ดนะกรี๊ดเลย ไม่ต้องกั้นเอาไว้ กรี๊ดนะกรี๊ดเลย กรี๊ดสิครับ
แดนเลยนะคะ น่ารักนะคะเนาะ โอ้ย พ่อพ่อแม่แม่ดูไปยิ้มไปนะคะ รางวัลที่ภาคภูมิใจของลูก ตลอดเลยนะคะ <laughs> เมื่อเขาได้จับรางวัลที่เขา ได้มานั้นอาการก็จะประมาณนี้ <laughs> น่ารักนะคะพ่อพ่อแม่แม่ให้ภาพบรรยายความน่ารักของนาง น่ารักที่สุดนะจ๊ะ ดูไปยิ้มไปนะคะพ่อพ่อแม่แม่ <laughs> ให้ภาพบรรยายเด้อจ้ะ น่ารักที่สุดเลย ซึ่งไม่ได้มาง่ายๆเด้อแม่แม่ ความน่ารักของลูกชาย แห่งชาติของเรา ขี้เล่น น่าเป็นค่ะพ่อพ่อแม่แม่เด่นเลยเด่นเลยวันนั้น เขาได้รับรางวัลที่เขาได้มา
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดสิครับกรี๊ดนะกรี๊ดนะกรี๊ดเลย ไม่ต้องกั้นเอาไว้ กรี๊ดนะกรี๊ดเลย กรี๊ดสิครับ ท่านผู้ชม กรี๊ดสิครับ กรี๊ดสิครับกรี๊ดนะกรี๊ดนะกรี๊ดเลย ไม่ต้องกั้นเอาไว้ กรี๊ดนะกรี๊ดเลย กรี๊ดสิครับ ท่านผู้ชม กรี๊ดสิครับ กรี๊ดสิ